สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของผมในตอนนี้ครับ ผมได้ซองปืนมานะครับ ในราคา 1,000 บาทนะครับ ถูกนะครับ เป็นของยี่ห้อ Cytac นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักไหมนะครับ ผมก็เห็นมาพักนึงแหละยี่ห้อนี้นะครับ Cytac Mega Fit Holster นะครับเขาโม้ไว้ว่าใส่ปืนได้ 70 รุ่นนะครับ ซองตัวนี้ตัวเดียวครับใส่ได้ 70 รุ่นนะครับ เพราะว่าซองเนี่ยมันเป็นแบบปรับได้ครับนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับ คราวนี้ผมจริงๆผมแกะใช้ละวัน2วันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังทำไมมันถึงถูกครับ ผมได้มาในราคา1,000 เดียว เพราะว่านี่ครับ นี่ครับ Made in China นะครับ ผลิตในจีนนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็หลายๆอย่างนะนะครับ ผลิตในประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ ในซองเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับ มันก็ แกะออกมาก็มีแค่ซองปืนนะครับ ซองปืนคู่มือแล้วก็ ประแจตัวหนึ่ง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ เนี่ยมีแค่นี้ นะครับ เนี่ยแค่นี้ ก็ ที่มันใส่ได้70รุ่นเนี่ยเพราะว่า มันมีตัวปรับนะครับ ซองตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับ ตัวซิกที่เราได้มาจากโครงการนะครับ ถือว่าดีเลยเพราะว่ามันหนาครับ เห็นไหมครับ อันนี้ของซิกที่มาจากโครงการนะครับ อันนี้ที่ผมซื้อมา1,000 เดียวนะครับ ซองหนานะครับ เขาใช้วิธีแบบ มีน็อตนะครับ6ตัวนะครับ เอ้ย5ตัวดิ เนี่ยข้างล่าง3ข้างบน2นะครับ ยึดนะครับ ซองปืนมันจะเป็นแบบเหมือน ขนมปังเหมือนแซนด์วิชประกบกันเนี่ยครับนะครับ มันจะแยกออกจากกันได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะมีลิ้นนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ครับ ก็คือลิ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้หนืดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวล็อกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวนี้นะครับ กับฝาข้างบนเนี่ยครับ มันจะล็อกกงไกนะครับ เหมือน Blackhawk เหมือนอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าที่เห็นแล้วผมชอบเลยเนี่ย เพราะว่า มันดูรูปร่างแบบ เท่ดีอ่ะ มันถึกๆดีครับหนาๆดีนะครับ เดี๋ยว ผมเคาะให้ดูนะครับ ว่ามันแน่นไหมหนายังไงเนี่ย นะครับ หนาอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังตัวเนี้ยนะครับ ที่เขาใส่มาเนี่ย เอาไว้เหน็บกางเกงเหน็บเข็มขัดเนี่ยครับ ก็หนาพอสมควรหนามากเลยล่ะตรงเนี้ยครับ ยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ เหมือนยาง เป็นผิวเหมือนผิวยางแบบหนืดๆหน่อยอะนะครับ เวลาเราเสียบกับกางเกงเราเสียบกับเข็มขัดเรามันจะได้ไม่เลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ผมลองใส่ซิกดูก็ โอเคเลยนะ ใส่ก๊อกก็ได้นะครับ นี่ครับ นะครับ คือใส่ได้70รุ่นนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเขย่าดูมันแน่นพอควรนะครับ พอสมควรเลยแน่นแน่นมากนะครับ ปรับหนืดปรับอะไรได้นะครับ เวลาเราปืนเสียบไปเนี่ยปุ๊บแล้วก็หมุนสกรูนะครับ หมุนนะครับ ให้มันคลายให้มันพอดีนะครับ ให้มันล็อกพอดีนะครับ ปรับได้ นะครับเขาโม้ว่าเขาใส่ได้70รุ่นเดี๋ยว มาดูว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็อยู่ในคู่มือเขานี่แหละนะครับ นี่นะครับพวกอุปกรณ์ส่งกรเสริมแรงของเขานะครับ อันนี้เป็น QR code นะครับ ลองยิงดูนะครับ ลองสแกนดูครับเขาเป็นวิดีโอแบบ บอกวิธีการใช้นะครับท่านลองสแกนแล้วก็ ลองเข้าไปดูนะ ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าใส่ได้70รุ่นนะครับ อันนี้คือรุ่นต่างๆที่ปืนเขาจะใส่ได้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับก๊อกนะครับ บ้านเราจะเยอะก็ก๊อก Beretta Smith SIG Taurus นี่อาจจะมีบ้าง CZ ก็เยอะหน่อยนะครับ ก๊อกเนี่ยใส่ได้หลายรุ่นเลยครับ17 19 21 27นะครับ ไปจนถึง 34 43ครับ Beretta นี่ 92 92 FS นะครับ PX4 ก็ใส่ได้นะครับสมิธนะครับ MP 9 มมนะครับ พวก CZ นะครับ ใส่ได้หลายรุ่นอยู่นะครับ โค้พวกนี้นะครับ คือมันปรับได้ไงนะครับ มันใช้วิธีการแบบ เป็นโพลิเมอร์2ชิ้นมาประกบกัน แล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับ ระหว่างน็อตยึดตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีสปริงยันอยู่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูสปริงเห็นไหมครับนี่ครับ มันจะมีสปริงยันอยู่นะครับ พอสปริงยันอยู่ปุ๊บมันจะยุบได้ครับ มันจะมีความตึงของมันนะครับ ผมลองใส่ SIG ก็โอเคเลย P320 นะครับ ใส่ก๊อกผมก็ชอบเลยนะครับ เพราะว่า โอเค ผมเมื่อก่อนผมใส่ซองอย่างนี้ครับ เป็น Kydex นะครับ แต่ว่าเวลาผมวิ่งเนี่ย ผมกลัวมันจะหลุดไงนะครับ มันไม่มีตัวล็อกนะครับ มันใช้ความหนืดของซองเนี่ยล็อกเอานะครับ แล้วก็หมุนตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ซองแบบล็อกนิ้วชี้นะครับ จริงๆล็อกนิ้วโป้งก็ได้ครับ ถ้าใครถนัดแต่ผมถนัดปลดล็อกด้วยนิ้วชี้มากกว่านะครับ ได้ซองนิ้วชี้มาครับ เวลาวิ่งผมจะได้ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ใส่ dot ได้นะครับ ไม่ติดไม่อะไรนะครับ ถึงจะติดผมจะ เฉือนตรงนี้ออกหน่อยนึงก็ได้นะครับ เวลาใส่ dot ก็จะล็อกได้ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูมันล็อกนะครับ ดังแก๊กนะครับ นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดออกดูนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเข้าโก่งไกลนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มันทำมาดีแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วผมชอบเลยนะครับ เห็นแล้วชอบเลยครับ รูปร่างมันนะครับ มันดูแบบถึกๆใหญ่ๆดีนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ก็เลยชอบนะครับ อันนี้เอามาแนะนำกันนะครับ ของ Cytac นะครับ1,000 เดียวนะครับ ถูกๆนะครับ ก็อันนี้อุปกรณ์เสริมเขาครับ ลองดู นะครับ ลองสแกน QR code เข้าไปดูนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมซื้อมาจากไหนก็เดี๋ยวทักมาใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอเค ต้องลาไปก่อนครับวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ